อ้าวเฮ้ยรถเป็นไรเนี่ย ฮัลโหลครับแม่ ตอนนี้รถผมเสียอยู่แถวนี้ไม่ค่อยมีสัญญาณเลยครับ ฮัลโหลครับ แม่ แม่ ทำไงเนี่ย
รถเสียเหรอคะ
ใช่ครับ
ให้โทรหาช่างให้ไหมคะ
งั้นรบกวนด้วยนะครับผมไม่รู้จะทำยังไงเลยตอนนี้
ฮัลโหลจ้า ตอนนี้วางบ่จ้ามาซ่อมรถให้เพื่อนแน่ อยู่ทางสิออกไปอยู่ทางสิเข้าไปบ้านจ้า พอดีว่าวันนี้ช่างไม่ว่าง พรุ่งนี้ช่างจะเข้ามาดูให้ค่ะ งั้นคุณไปนอนที่บ้านฉันก่อนไหมคะ
งั้นรบกวนด้วยนะครับ
ค่ะงั้นขึ้นรถมาเลยค่ะ นี่แหละค่ะบ้านฉัน งั้นเดี๋ยวฉันเอากระเป๋าไปเก็บให้นะคะ
โอเคครับ
ดื่มน้ำก่อนนะคะ
ขอบคุณนะครับ ทำไมอินเทอร์เน็ตช้าจังเลยเนี่ยปกติพวกคุณอยู่กันยังไงเหรอครับ
อยู่ได้สิคะ ปกติพวกเราก็ทำกิจกรรมอย่างอื่น เช่น ไปช่วยงาน ตามชุมชน แล้วก็ ช่วงนี้เราขุดปูค่ะ งั้นตอนเย็นฉันพาคุณไปทำอะไรใหม่ๆ คุณสนใจไหมคะ
ได้ครับผมก็อยากลองทำอะไรใหม่ๆดู ทำไมคุณถึงชื่อปูเหรอครับ
พ่อชอบทำอ่อมปูมาจีบแม่ค่ะ ฉันเลยชื่อว่าปู ปะวันนี้ฉันจะพาไปขุดปูกัน
ไป เราต้องดูตรงไหนล่ะครับว่ามันมี
มันจะมีดินที่ปูมันขุดไว้อยู่ค่ะ แล้วก็ดูจากตรงนั้นค่ะ คุณคะ นี่ไงคะปู
ไหนครับ
นี่ปู ลองจับดูไหมคะ
ตั้งแต่แบบไหนล่ะครับ
จับเลยค่ะ ลองจับดูสิคะ
เอาออกเร็วๆเลย
คุณฟีฟ่าเจ็บมากไหมคะ
เจ็บครับแต่ไม่เท่าไหร่ผมแค่ตกใจเฉยๆครับ
ปางั้นเราไปหากันต่อค่ะ
ไปครับ
อ้าวคุณฟีฟ่าตื่นแล้วเหรอคะ
ตื่นแล้วครับนี่กำลังทำอะไรกันอยู่เหรอครับ
เรากำลังจะทำอ่อมปูกันอยู่ค่ะ
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
มาเลยค่ะ เรากำลังแกะปูกันอยู่
คุณยายครับแล้วอ่อมปูนี่มันทำยังไงเหรอครับ
มายายสิพาเฮ็ด
นี่ไงคะคุณฟีฟ่าอ่อมปูที่เราทำกันคุณลองชิมดูสิคะว่าอร่อยไหม
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะอร่อยไหม
อร่อยมากเลยครับ อร่อยกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลย
ถ้ามันแซ่บก็กินหลายๆลูกเอ้ย
ครับ
ฮัลโหลค่ะ อ๋อซ่อมรถเสร็จแล้วมันปะจ้า จ้างั้นก็เอารถมาส่งอยู่หน้าเฮือนเลยจ้า จ้าขอบคุณค่ะ
แม่ครับ ผมมีอ่อมปูมาฝากแม่ด้วย
เอามาจากไหนอะลูก
ที่รถผมเสียเมื่อวานนี้ครับ
อ๋อที่โทรหาแม่เมื่อวานใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมอร่อยนะเนี่ย
นี่แหละครับแม่ที่เขาเรียกว่าของกินบ้านฉันในจานบ้านเธอ บางครั้งสิ่งเล็กๆในชนบทอาจมีค่ามากกว่าที่คิด
ยายจะเบิ่งดูนี่คุณฟีฟ่าที่มานอนค้างคืนเฮือนเฮาค่ะเพื่อเอาคลิปเฮามาลง TikTok คนเบิ่งหลายหลาย
อืม ถึงปูมันจะตัวน้อยแต่มันให้ความสุขคนหลายหลาย <laughs>